สวัสดีครับวันนี้พบกับหมอกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้นะฮะผมมีเคล็ดดีๆแล้วก็มีเรื่องดีๆที่จะมาบอกนะครับวันนี้มันเป็นเรื่องของคาถานะครับเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าคาถาขอลาภลอยนะครับผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับจริงๆคาถานี้นะครับผมจดเอาไว้ตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นนะเคยเจอคุณป้าท่านหนึ่งถูกหวยนะฮะตอนนั้นติดต่อกันถึง7งวดแล้วคือไม่ได้ถูก2ตัวนะถูก3ตัวฮะติดต่อกัน7งวดพร้อมกันนั้นยังถูกรางวัลใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าผมก็เอ๊ะเขามีเคล็ดลับอะไรนะครับก็เลยสอบถามเขานะครับเขาก็สอนผมมาว่าเขาได้คาถาเนี่ยมาจากบรรพบุรุษของเขาเป็นคาถาที่เวลาจะเขียนหวยนะฮะให้ท่องคาถานี้ไปด้วยหรือเวลาจะหยิบลอตเตอรี่ท่องคาถานี้เสร็จแล้วหยิบต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วจะเพิ่มโชคลาภแล้วก็จะถูกนะฮะผมขอให้ท่านช่วยจดให้นะครับท่านก็จดให้ผมนะครับถ้าท่านต้องการจะรู้คาถานี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะกราบกด Subscribe กดติดตามครับฝากกดเห็นโพสต์ก่อนตรงเนี้ยจะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับทุกท่านที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับอยากเป็นกำลังใจให้กับ kritconfirm นะครับขอทุกท่านครับท่านละ1แชร์ถ้าได้ดูอยู่นะฮะผมขอ1แชร์ครับเพื่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจกับ kritconfirm นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากจะสนับสนุน kritconfirm นะครับก็สามารถที่จะกดดาวมอบดาวให้กับ kritconfirm ตรงนี้นะครับจะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกท่านที่มอบดาวนะครับผมก็จะพยายามเข้าไปตอบดวงชะตาให้กับท่านนะครับเพียงแต่ท่านกดดาวแล้วก็ส่งคำถามมาจะพยายามให้ได้มากที่สุดครับและที่สำคัญเลยนะท่านที่กดแชร์นะครับผมจะ inbox ไปตอบคำถามดวงชะตากับท่านนะฮะหรือตอบใต้คำถามนะครับรบกวนฮะตอนนี้1แชร์จะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยครับเป็นกำลังใจให้ผมยิ่งเลยนะครับทีนี้นะครับเราจะมาถึงเรื่องตัวคาถานะครับคาถานี้เนี่ยผมขอตั้งชื่อแล้วกันเป็นคาถาขอลาภลอยหรือคาถาเรียกโชคแล้วกันนะครับคือจริงตอนคุณป้าท่านเขียนเนี่ยคือท่านไม่ได้เขียนชื่อคาถามานะครับแต่ต้องบอกนะครับว่าหลังจากที่ผมได้แนะนำคาถานี้ให้กับคนที่มาดูดวงกับผมนะครับหรือคนรู้จักเนี่ยส่วนใหญ่ก็ได้ผลนะครับเขาก็มีโชคลาภมากขึ้นจากบางคนไม่เคยถูกหวยเลยก็กลายเป็นถูกหวยฮะเอาล่ะคาถาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับวิธีการนะครับให้ท่านตั้งนะโม3จบนะครับก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับคาถาว่าดังนี้นะฮะมะออุสิวังอาจุตังพระอรหังจุติโรกะวิทังยะทิระสังคังจุติจุตินิมิตตังจิตตังมหาราพังคาถาว่าดังนี้นะฮะเดี๋ยวผมสวดอีกครั้งหนึ่งนะครับมะอาอุสิวังอจุตังพระอรหังจุติโรกะวิทังยะทิระสังคังจุติจุตินิมิตตังจิตตังมหา ราพังนะครับจริงๆแนะนำให้ท่านสวดให้ขึ้นใจก่อนนะครับทุกครั้งที่จะหยิบลอตเตอรี่สวดคาถานี้ก่อน3จบแล้วจึงหยิบลอตเตอรี่หรือช่วงที่จะเขียนเลขนะฮะท่านก็เขียนเลยครับเขียนไปด้วยก่อนมาอุสีวังอจุตตังพระอระหังจุติโลกะวิทังยะทีระสังคังจุติจุตินิมิตตังจิตตังมหาราพังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็ส่งเลขหรือท่านก็หยิบเลขมาก็จะมีโชคแต่คาถานี้พิเศษนิดหนึ่งฮะเขาบอกว่าถ้าบริกรรมเท่ากับอายุของตัวเองคืนนั้นท่านจะฝันครับหรือเต็มที่ไม่เกิน3วันจะฝันฝันเรียบร้อยปุ๊บตีเป็นเลขจะถูกเลยนะฮะนี่แนะนำเคล็ดลับสำคัญที่สำหรับท่านที่จะขอโชคขอลาภนะครับแต่ก็ต้องบอกทุกท่านนะฮะว่าการพนันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ท่านรวยครับแต่นี่ก็เป็นเคล็ดเสริมนะที่อาจจะทำให้ท่านโชคดีมากขึ้นนะครับได้โชคได้ลาภอย่างไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยกันละกันจะกราบขอบพระคุณมากแต่ก่อนอื่นเลยนะครับกด1แชร์ครับถ้าดูคลิปนี้ขอ1แชร์เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นสิ่งดีๆแนะนำให้กับเพื่อนๆแนะนำเคล็ดลับเหล่านี้ให้กับทุกๆคนก็จะเสริมโชคลาภและถ้าเขามีโชคลาภท่านก็ได้บุญได้กุศลไปด้วยครับตรงนี้ขอ1แชร์ครับกับคาถาขอลาภลอยจะกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆที่กดแชร์ครับสำหรับท่านใดนะฮะที่อยากดูกับผมหลังจบคลิปนี้โทรได้เลย 1900111230 ย้ำนะครับ 1900111230 พบกับkritconfirm ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ